ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Garden นะครับ วันนี้นะทุกคนนะครับ มาในสภาพอากาศกันเหมือนเดิมนะทุกคนนะครับ มีคนนะฮะทุกคนนะฮะตอนนี้ก็นะครับ วันนี้วันที่เก้าแล้วนะครับ เป็นวันที่เริ่มต้นฤดูกาลใหม่นะทุกคนฤดูกาลเปลี่ยนแปลงแล้วนะฮะทุกคนนะครับ ตอนนี้เวลายังคงเหมือนเดิมนะทุกคนนะครับ ทุกคนนะครับ โอเคนะทุกคนนะครับ สามสิบวิผ่านไปนะทุกคนนะครับ ตอนนี้นะฮะทุกคนลมเราเปิดพัดลมแรงหน่อยเนื่องจากว่าอะไร เดี๋ยวให้ดูอะไรรู้ไหมมันคืออะไร นี่นะครับ ทำไมต้องเอามาล่ะ เพราะว่า มันเปียกฝนนะทุกคนนะครับ ฝนมันตกเมื่อเช้านะครับ มีคนรายงานมาหลายคนเลย นะครับยี่สิบคนแล้วที่รายงานมาว่า พื้นที่จังหวัด นนท์และกรุงเทพตกหนักนะครับ โดยเฉพาะกรุงเทพตกหนักตกหนักกว่าจังหวัดเราอีกนะครับ นะครับ รวมถึงพวกมือถือแบตอะไรเนี่ยเอามาตากหมดเลยนะครับ ให้มันแห้งๆนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ย ฝนเพิ่งจะหยุดไปเองนะครับ เพิ่งจะหยุดไปไม่นานเองนะครับ นะฮะทุกคนนะครับ เราก็เลยสะดุ้งเอามือถือมาดูแต่เช้าเลยว่าฝนมันตกไหม แต่ดูเลยดูไปดูมาเนี่ย ฝนไม่ตกอะไรมากนะครับ มันแบบก็แค่พอตกพอตกนะฮะทุกคนนะครับ วันนี้เราสามารถอัปเดตได้ประมาณสิบสามนาทีเลยนะครับ จริงหรือเปล่า ถ้าลุงไม่อยู่ก็สิบสี่ทีอ่ะ นะครับ นะครับ ทุกคนนะครับ ถ้าพอถ้าถ้าน้องอยู่ก็สิบเอ็ดนาทีนะครับ ถ้าน้องไปก็สิบสองถ้าแม่ไปก็สิบสามนะครับ ลุงไปด้วยหรือเปล่าไม่รู้เอาสิบสามนาทีครึ่งไปก่อนแล้วกัน เพราะจะเป็นครึ่งก็คือเรายังไม่แน่ใจว่ามันจะครึ่งครึ่งตอนไหนนะครับ ตอนนี้นะครับ เราจนกว่าแบตมันจะแห้งจนกว่าป้ายมันจะจับดูมันจะไม่เปียกน้ำนะครับ เพราะว่าเนี่ยเวลาที่มันโดนน้ำเนี่ยมาอายุมันก็จะค่อยเปลี่ยนไปด้วยนะครับ นึกว่าคืนนี้ฝนจะไม่ตกหางเอ้ย นะครับ นึกว่าคืนนี้ฝนจะไม่ตกไงก็เลยวางไว้เลยนะครับตรง ระเบียงข้างบนนะครับ นะครับ แต่ดันมาตกตอนเช้านะครับถ้าไม่ตกตอนเช้านี่คงไม่เปียกหรอกมั้งใช่ไหม คงต้องวางอยู่ข้างบนอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม นะครับ แล้วนี้ก็ นะฮะทุกคนนะครับ นะทุกคนนะครับแล้วดูเวลา ป้ายมันโดนฝนตกดิ หมึกมันก็ละลายหายไปกับน้ำนะครับ หมึกมันก็ละลายไปหับไปหายไปกับน้ำเลยนะครับเวลามันโดนฝนนะครับมันละลายไปกับน้ำเลยนะครับ มันละลายหายไปกับน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาต้องนะทุกคนนะครับสิบสามนาทีไปแล้วทุกคนนะครับเดี๋ยว ตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบสองแล้วนะทุกคนนะครับอุณหภูมินะครับวันนี้เริ่มต้นฤดูกาล cold season นะทุกคนนะครับ Cold season Thailand นะครับ แปลว่า ฤดูหนาวเองนะคะทุกคน อุณหภูมิลดลงมาที่ ยี่สิบสามจุดหก องศาก็เป็นจริงแล้วนะครับ เปิดพัดลมเนี่ยเราโดนเนี่ยเย็นรู้สึกเย็นเย็นนะครับเกือบจะเริ่มอากาศเย็นแล้วอะนะครับ พอพอเย็นนะครับ วันนี้อากาศนะทุกคนนะครับ ไม่ได้ฝนวันนี้ฝนตกนะฮะทำให้ตอนเช้า มีเมฆมาเลยนะครับเมฆเต็มเลยนะครับทุกคนนะครับ นะครับคาดว่ามันจะนะครับจากการพยากรณ์ระยะยาวนะครับจะมีพายุความกดอากาศต่ำนะครับ เมื่อความกดอากาศต่ำมันแรงขึ้นก็จะกลายเป็นความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ หรือเรียกว่าพายุ นะครับ ส่วนถ้ามันทวีความรุนแรงต่อไปก็จะกลายเป็นพายุเขตร้อนหมุนเขตร้อนนี่เลยความเร็วลมจะอยู่ที่หกสิบสามถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ ส่วนพายุ ที่รุนแรงที่สุดก็คือพายุ ไต้ฝุ่นที่มีความรุนแรงมากนะครับ นะทุกคนนะครับ โอเคนะทุกคนนะครับ เนี่ยมันก็ยังมีของเปียกๆอยู่นะครับ เนี่ยแบตแบตเออแบตแห้งแล้ว ยังเหลืออีกนิดหน่อย แบตนี้ก็เริ่มจะแห้งแล้วเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวเอาเปิดมาดูดิป้ายเป็นยังไง โหดูดิ นะลอยน้ำลงมาเลยเห็นไหม อาจจะไม่ค่อยเห็นหน่อยนะ รอให้ลมมันเป่าแห้งก่อนแล้วค่อยวางใหม่ ระวังอย่าให้ป้ายนี้ขาด ถ้าขาดคุณสามารถแปะสกอตเทปหรือทากาวใหม่ได้ นะครับ แค่เอาป้ายนี้ไปตากลมไว้ก็ อาจจะต้องอาจจะนะฮะทุกคนนะครับตากลมไว้นะครับป้ายมันแห้งอย่าบีบหรือบี้นะครับ เดี๋ยวป้ายมันจะขาดได้นะครับ ถ้าทำถ้ามันขาดแล้วต้องทำใหม่นะครับแต่ถ้าป้ายยังคงอยู่ปกติก็คือโดนฝนโดนน้ำถ้ามันยังไม่ขาดก็ยังคงใช้งานได้ ผ่านไปห้านาทีแล้ววันนี้คงจะอัปเดตสิบสามนาทีครึ่งไปก่อนเพราะว่า ยังไม่แน่ใจว่าลงเข้าไปหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ต้องเอามาพวกมันมาทั้งหมดเลยนะครับถึงเพราะว่ายังไงเนี่ยป้ายมันก็มาแล้วต้องพวกมันมาด้วยนะครับ ตอนนี้นะฮะทุกคนนะครับ เออนะฮะทุกคนนะครับ ถ้าฝนถ้าคืนนี้ฝนไม่ตกก็คงดีแล้วล่ะใช่ไหม เดี๋ยวเอาอะไรอุปกรณ์วางทับไปก่อน เดี๋ยวมันจะหล่นนะครับเอาวางทับไปก่อนเลย ให้มันตากลมต่อไปนะครับ นะครับ ต้องตากไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแห้งๆนะครับถ้าตากลมมันก็จะใช้เวลา นานกว่าตากแดดนะครับ แดดไม่ใช่ว่าแดด อ่อนๆนะแดดแดดแรงๆเลยอ่ะ แห้งเร็วที่สุดแล้วถ้าแดดแรงๆหมายความว่าแดดแรงๆคือสภาพอากาศวันนั้นอากาศดีนะครับ ถ้าแดดมันไม่ค่อยดีหรือวันไหนแทบไม่ค่อยมีแดดก็คือ วันนั้นอากาศไม่ค่อยดีนะครับอาจจะมีเมฆมากอาจจะทำให้เป็นตัวชนวนในการเกิดฝนตกก็ได้นะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยว ช่อง YouTube ของเรานะครับจะอนุญาตให้ดูเฉพาะช่องที่เราลงเท่านั้นนะครับที่เราเคยลงอ่ะ ช่องอื่นที่เราลงก็ก็ดูได้นะครับ นะครับ นะครับ ถ้าคืนนี้ฝนไม่ตกคงถ้าวันนี้ฝนไม่ตกแต่ตอนเช้านะก็คงดีแล้วล่ะจะได้ไม่ต้องไปเอา จะต้องไม่ต้องมานั่งตากพัดลมเนี่ย เออ นึกว่าฝนไม่ตกเลยนะครับ นึกว่าฝนจะไม่ตกไง แต่ดันมาตกตอนเช้าๆนะ ตอนเช้าคนก็ไปทำงาน ถ้ามันตกนี่คือแบบ คนจะไม่ค่อยมีเวลาไปทำงานอ่ะก็จะต้องเปียกฝนก่อนหรือฝนเวลาขับรถไปก็ต้องไปเจอฝนตกกลางทางก่อนจะไปถึงที่ทำงาน นะครับ วันนี้อัปเดตสภาพอากาศแต่เช้าเลยนั้นคนหกโมงมาอัปเดตเลยนะครับ นะครับ บางวันมันก็ไม่ได้เปลี่ยนทุกเจ็ดโมงหรอกนะครับบางวันก็เปลี่ยนเร็วบ้างช้าบ้างนะครับไม่เป็นไรนะครับ นะครับ พอวันนี้นะครับ ใครที่รอดใครที่ ทำ คุณรนันท์บอกว่าใครที่ทำแบบทดสอบอะไรผ่านถ้าไม่มีงานค้างอะไรอ่ะเขาจะให้อนุญาตให้ปิดเทอมเป็นวันแรกได้นะครับสำหรับวันนี้ เริ่มต้นฤดูหนาวมาก็เริ่มปิดเทอมเลยนะครับ ส่วนใครที่ยังคงมีงานค้างอะไรเขาก็ยังคงให้ไปทำงานต่อนะ นะครับ แปดนาทีแล้วนะครับสิบสามทีครึ่งวันนี้สบายนะครับ แต่ยังไงเนี่ยต้องอัปเดตไปคลิปทุกคลิปก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ยังไงนะทุกคนก็นะครับ ยังไม่แห้งนะครับถึงแม้จะตากมาแล้วแปดนาทีติดก็ตามนะครับ ยังไม่แห้งเลยนะฮะทุกคนนะครับ คงต้องใช้เวลานานหน่อยมั้งนะครับ นั่นแหละนะฮะทุกคน นะครับ นะทุกคนนะครับ และเมื่อเอาป้ายนี้ไปตากแดดมันก็จะแห้งอีกนะครับ มันก็ยิ่งแห้งลงนะครับ ข้างบนฝนนะครับ ฝนข้างบนมันก็สาดมาถึงข้างล่างได้นะครับ เนื่องจากว่าลมไหมลมมันเอาเนื่องจากว่าลมยิ่งลมมันแรงฝนก็จะยิ่งกระจายเข้ามาใน พื้นที่กันฝนมากขึ้นนะครับ นะครับ ถึงนั้นเนี่ยถ้าตั้งไว้ใกล้เนี่ย นะครับ มันก็มีโอกาสโดนฝนได้นะครับ ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ใกล้ จนถึงฝนตกหนักก็ตามนะครับ แต่พวกมันเราทำให้มันแห้งแล้วนะครับ แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย เคาะแล้วไม่มีน้ำแล้วก็ถือว่าแห้งแล้วล่ะนะครับ วันนี้เครื่องขยายเสียงพี่อาจจะดังหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อยู่กับว่ามีแล้วเปิดดังแค่ไหนก็เนาะนะครับ ถ้าบางวันมันเบามากๆนี่เกิดว่ามีความผิดปกตินะครับแปลว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่หรือมันก็มีปัญหาเรื่องอายุการใช้งาน เพราะใช้ไป สองสาม ปีมันก็จะค่อยๆเสื่อมลงนะเหมือนกับแบตมือถือแหละ ตอนนี้เราก็ใช้มานานแล้วเหมือนกัน แต่ยังไม่เสื่อมเลย ความจุยังคงเหลือประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกกี่นาทีมันจะแห้งก็ไม่รู้นะครับ ยังคาดเดาไม่ได้ว่าจะแห้งตอนไหนนะครับ บอกเลยว่าใช้เวลานานมากๆนะทุกคนนะครับ เราคงต้องกลับไปในห้องก่อนนะมั้งนะครับ เพราะตอนนี้เองนะทุกคนนะครับ อย่าไปวางไว้ข้างบนเหมือนเดิมนะครับ เพราะข้างบนไงมันก็ยังไม่แห้งเหมือนกัน เราก็ยังคงเอาไปวางไม่ได้นะครับ เอาคงไปตากลมในห้องต่อหรอมั้งทุกคน วันนี้เราจะอยู่ถึงเวลาเจ็ดโมงยี่สิบ เจ็ดโมงสิบจะทันไหม นะครับ ถ้าไม่ทันก็ต้องเอาพัดลมขยับอีกนะครับ นะครับ เพราะไงเองนะครับสภาพอากาศนะครับ อาจจะมีความผิดปกตินะครับ ตอนเช้าฝน หยุดไปแล้วนะครับเนี่ยมันหยุดไปนานแล้วสิบ เนี่ยเริ่มคลิปมาฝนก็หายไปแล้วนะครับ ตอนที่อยู่ในคลิปที่แล้วอ่ะที่ถ่ายออกไปอ่ะ ก่อนจะอัปเดตสภาพอากาศได้ถ่ายไปก่อนไปแล้วนะครับ ฝนมันยังมีตกเล็กน้อยนะครับ แต่บางที่ก็แต่บางที่ไม่ได้หนักนะครับ ส่วนส่วนของเราก็ไม่ได้หนักนะครับ แต่ตกติดต่อกันนานๆพื้นก็สามารถเปียกกันด้วยกันได้นะครับ นะครับมีคนว่าที่อำเภอ ที่ กรุงเทพอ่ะตกหนักด้วยนะครับ แต่เราตกไม่หนักไง ตกเล็กๆน้อยๆนะครับ เนื่องจากว่าอยู่ห่างจากห่างจากเขตที่ฝนตกหนักเยอะอยู่นะครับ มันมีรัศมีของมันอยู่นะครับ ประมาณสองกิโลเมตรเป็นอย่างต่ำนะครับ นะครับ เพราะฐานเมฆของเมฆพายุฝน มันจะมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งกิโลเมตรถึง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ โอเคเลยนะครับให้การเป็นสื่อการเรียนรู้นะทุกคนนะครับ ถ้าทุกคนไปบ้านนะครับฝากคอมเมนต์และกด subscribe โดยให้เป็นกำลังใจกับ Garden นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเลย ขอบคุณครับ และบอกต่อเลยว่านะ นะครับ นะครับ ป้ายนะนะครับ ตอนนี้ยังไม่ยังไม่แห้งเลยเนี่ยนะครับ แต่ยังไงถึงต้องเอาตักลงไปก่อนนะครับ นี่ดูรอยนะทุกคนนะครับ ดูรอยดิ น้ำมันกระทบมาถึงโซฟาได้เลยนะครับ ยังไม่เจ็ดโมงเลยเนี่ยยังจะจบคลิปแล้วเนี่ยเออนะครับ ข่าวดีนะครับ จะต้องไปชาร์จแบตต่อทุกคนนะครับ ให้นะฮะทุกคนนะครับ ตอนนี้นะทุกคนนะคะทุกคนก็นะครับ ดูความเสียหายไปดิ ป้ายเสียหายหนักเลยนะครับเดี๋ยวว่ามันโดนน้ำไงนะครับ แล้วป้ายเวลามันแห้งมันจะเป็นยังไงบ้างวะทุกคน มันจะหงิกงอหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะหยิกงอหรือเปล่าไม่รู้นะ ยังคงดูไปก่อนนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวมันแห้งแล้วนะครับ โอเคแล้วก็ตัดเอาวางวางวางเออวาง อ่า อ่า อ่าบายบายโอเค
ลืมนะเนี่ย มันเปียกฝนไง เช้าเนี่ยตกเลยนะครับ เมื่อคืนก็ตกแต่ตกไม่แรงนะ แต่เพิ่งมาตกประมาณตอนเช้าอะมั้ง ขอบคุณครับ